ชมหลังนี้หน่อยนะครับ อันนี้เป็นหลังตัวอย่างนะครับที่ประจำการอยู่ที่ออฟฟิศสามารถเข้ามาชมได้นะครับ3คูณ6เมตรนะครับ3คูณ6เมตร มีระเบียงเพิ่มออกมาด้านหน้านะครับ3เมตรคูณเมตร20นะครับ ด้านข้างอีกนะครับ ด้านบนอีก 80 เซนด้วยนะครับผมตัวนี้ นี่นะครับ ประตูเยอะมากนะครับ จะมีประตูด้านหน้านะครับ ประตูด้านบน ประตูด้านข้างนะครับ3คูณ6เมตรเดี๋ยวพาชมนะครับผม หลังนี้สวยอยู่นะครับ เป็นกระจกดำนะครับ กระจกดำทึบ แล้วก็ข้างในนะครับ ตกแต่งเป็นมินิมอลนะครับผม ตัวนี้ ตั้งเป็นออฟฟิศเป็นบ้าน เป็นห้องรับแขกได้นะครับ ข้างล่างนี้ตั้งตู้เย็นอะไรด้านข้างนั้นได้นะครับ ตัวบันไดนะครับ 80 เซนเป็นทางขึ้นนะครับผม แล้วก็ข้างบน เป็นอีกห้องหนึ่งนะครับ เป็นห้องนอน เป็นออฟฟิศ เป็นห้องทำงานได้สบายๆนะครับผม ตัวนี้ นะครับ ตัวนี้เป็นช่องฟักช่องหลอกนะครับ ประตูเลื่อนออกมาได้นะครับ นั่งจิบกาแฟเช้าๆสบายๆนะครับ ตรงนี้ได้เลย โอเค ใครสนใจทักเข้ามานะครับ ตัวนี้ ขอบคุณครับ